เธอเย็นชาแต่ฉันร้อนใจทำไม262ต้องเป็น
ป้า
6ทำไมต้องพูดฮัลโหล
ป้าอยู่ข้าว
อะไรปลุกอะไรแต่เช้า
ทำไมป้าหน้าตาเป็นคุณครับเนี่ย
อีฉันจะไปหน้าคุณเหมือนใครอะลูกฉันมีฉันอยู่คนเดียวเนี่ย
ลุงวิเศษ
โอ้ยไอ้ลุงวิเศษที่มึงเข้าห้องน้ำไปเมื่อกี้เหรอ
ครับ
โอ้ยคนเขาก็ทักอย่างนี้เลยทั้งตำบลเลยลูก
ป้าเป็นอะไรกับลุงเหรอครับ
โอ้ยป้าเป็นญาติกับลุงวิเศษเขาลูก
ญาติทางไหนครับ
นั่นสิ
โอ้ยเดี๋ยวให้ป้าให้เลยก่อนนะ เอาลูกจดตามป้าเป็นลุงเป็นน้าเป็นอาเป็นหลานของยายของน้าของลูกเขยของอาของหลาน ของน้าของหลานของอา ลูกป้าอีกทีนึงจ้ะลูก
อีกทีนะครับ
ไม่ได้แล้วจ้ะ
อ๋อแสดงว่าป้าเป็นญาติกับคุณลุงใช่ไหมครับ
จ้า
มีหน้านะครับผมคุ้น
อย่างนี้แหละทุกทีอะลูกแล้วมานั่งร้านป้ากินอะไรอะลูก
ผมเอาข้าวผัดอเมริกันหนึ่งจานครับ
มานั่งข้าวผัดอเมริกันได้ยังไงไม่รู้เหรอพ่อป้าเป็นใคร
ต้องสั่งอะไรเหรอครับ
โอ้ยเด็กพวกนี้ไม่รู้อะไรเลยก็สั่งข้าวผัดอัฟริกาที่สถานีลูก แหมแหมแหมพวกนี้ไม่เจอป้ากันยุบยุบ เอาตกลงกินอะไร
เอาครับ อเมริกันเหรอครับนะครับ
เออเอาให้ไอ้หน้าขาวๆไปกินอะไรลูก
ยังคิดไม่ออกเลยป้า
โอ้ยลูกป้าเหนื่อยใจแทนถ้าขาวแบบเองนะลูกป้าขอดำดีกว่า ป้าหมายถึงที่ครูคนนั้นนะลูกไอ้จ๋า
อืม เอาแบบทัชชูนะครับ
อ๋อโอเคตกลงเองจะกินอะไรเนี่ยลูก
ร้านป้านี่มีอะไรกินบ้างอ่ะแบบหนักๆอ่ะอยากกินแบบเป็นเนื้อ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 อะไรเงี้ย
ร้านป้ามีขายเยอะแยะลูกตีน้องหมูหัน เก่งเนื้อเกาหลีโคคาโคล่าโค้กเป๊ปซี่สไปซ์ ขอนแก่นไทยแลนด์ลูก โอ้ยลูกป้าจำไม่ได้ท่องมาไม่ดี
เอางี้ป้าแปลว่าร้านป้านี่มีกับข้าวหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างลูกทุกอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเดียวลูก
ไม่ว่าจะมีอะไรมีหมด
หมด
ไม่เอาไม่หิว
แล้วมึงจะถามหาอะไรลูก
เฮ้ยเซ็งจริงเลย ชีวิตไม่มีสีสันเลย ตาภูมิ ตาภูมิ
ครับ ครับ
นายจะมัวอ่านอยู่ได้ไซโคกันยังไง
ไซโคอะไรที่ไหนล่ะครับ คุณโอไม่รู้เหรอครับจะสอบแล้ว
เออมันก็จริงแต่นายอ่ะ อย่าเอาความเครียดมาใส่หนังสือเลยลองหัดลงเบิ่งตาดูบ้าง เออ
โอมเลยเหรอครับ
ผู้หญิงโรงเรียนเราอ่ะสวยๆอ่ะเยอะแยะกระโปรงสั้นๆน่ารักไม่สนใจบ้างหรือไง
โหโอม นายก็ลองคิดดูนะ ทัดภูมิอ่ะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว สายตาคงไม่มีไว้มองใครละมั้งใช่ไหม
คุณล็อกครับ สายตาของทัดภูมินะครับมีมองคนอื่นเสมอนะครับ แต่ว่าหัวใจของทัดภูมินะครับคงไม่
คุณ โอ้ยนายอ่ะคบกับผู้หญิงของนายชื่ออะไรนะ
อลิส
เออแต่นี่เนี่ยคบกันเป็นแฟนมาตั้งกี่ปีไม่คิดจะเบื่อกันบ้างหรือไงเลิกกันเถอะ หัดมองผู้หญิงอื่นบ้างโธ่เอ้ยโรงเรียนเรามีเยอะแยะ
เดี๋ยวครับคุณอลิสนี่ใครนะครับ
เอา ก็แฟนนายไง
เออ
อลิสแฟนผม
เออ
มีหน้านะครับชื่อคุ้นๆ แล้วคุณโอมถามแฟนผมทำไมครับ
จะถามว่านายอ่ะไม่เบื่อบ้างหรือไงไม่คิดหาคนอื่นเหรอ
โอมครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมกับอลิสนะครับ ก็คบกันมานานแล้ว อาจมีบางครั้งนะครับ ผมกับเธอทะเลาะกัน อาจมีบางครั้ง ผมกับเธอโกรธกัน แต่ที่ผมมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อคุณอลิสก็ไม่รู้เพื่อใครแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รับไม่ได้รับไม่ได้ เมื่อกี้เสียงมันผ่านหูป้าไปกำลังผัดข้าวผัดอเมริกันอยู่อ้วกใส่ข้าวเลยลูก ป้าลูกเอาน้ำไปกินคันเรือก่อนลูก ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วป้าจะให้กินยังไงครับแก้วก็ไม่มี
ใช่กินปากต่อปากอ่ะมันไม่ดีแล้วติดแอนแท็ก
เอ้าจริงเหรอโอ้ยป้าลืมลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่
เอานี่ลูก
แย่
ดูดีๆลูกมันดีดอดมันขาด ไอ้อมไอ้อมมานี่มานี่โอ้ย
มีอะไรดีๆป้า
ได้ สีดำเนาะ
ป้าจะเอาไงจะหาเรื่องกันเหรอ
โอ้ยพอดีป้าเป็นไอเนี่ยลูกเป็นอะไรอะเขาเรียกเป็นสาขาย่อยของไอ้หลุยส์ออเรนนะลูกเนี่ยเป็นสปอนเซอร์เราอะ
อ๋อ จริงหรือเปล่าป้า
จริงจ้า
มีเครื่องสำอางหน้าขาวของได้
เยอะแยะลูกเยอะแยะ อยากหน้าขาวไหม
อยากมาก
เนี่ยเดี๋ยวเอาโฟมนี่ไปใช้กันลูก เอาลูกโฟมนี่ไปใช้ ล้างหน้าด้วยโฟมเนี่ยลูกขาวผ่อง
ก็นั่งเลยครับคุณโอม
จะทำยังไงกับชีวิตป้าดีวะ
คุณโอมครับ แล้วคุณโอมมีผู้หญิงในสเปคหรือเปล่าครับ
นั่นสิ
ผู้หญิงในสเปค อย่าให้ได้พูด ผู้หญิงในสเปคของโอมอ่ะ ต้องทั้งขาว สูง ผมยาว คิ้วเข้ม ขนตาดก ไอ้ที่มันขนน่ะดกให้หมด และที่สำคัญอ่ะ ขายาว ใส่กระโปรงอ่ะเส้นเจิด และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสัดส่วนต้องได้ขนาดนี้ มันถึงจะแจ่ม
คุณโอมครับ ที่คุณโอมพูดมาเมื่อกี้ครับเหมือนคุณป้าเลย
ไอโอมเอ้ย ป้าจะบอกให้นะลูกป้าไม่มีอารมณ์ตอนนี้หรอกลูก
ขอเชิญนักเรียน high school เกรด 12 แห่งโรงเรียนเซนต์อำนาจเจริญโดมินิกทุกคน เข้าร่วมงานพรอม
งานพรอม
ใช่ หรืองานเลี้ยงอำลาสถาบัน ซึ่งผมจะจัดให้ในอีก1สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งในงานนี้ทุกคนจะต้องมีคู่ควงมาด้วยนะ ถ้าใครไม่มีคู่ควงมาจะถือว่าปิ๊ด อย่าปิ๊ดนะครับ
งานพรอม ฉันลืมสนิทเลยนะเนี่ย
มันเสียซ่อมอยู่ นึกว่าขึ้นไม่เป็น เป็นที่น่ายินดีนะ อีกไม่กี่อาทิตย์ เราก็จะจบการศึกษาแล้ว แต่ที่น่าเศร้า ชีวิตวัยรุ่นอันแสนสนุกสนานของเรา มันก็จบลงด้วยอะสิ
เฮ้ย จบไม่ได้ก็ดี เผื่อว่าใครอ่ะหน้าเหม็นเหม็นเหมือนปลาแดก จะได้ออกไปไกลๆอวัยวะเบื้องต่ำ
โอม ที่นายพูดเมื่อกี้ รวมถึงเราสองคนด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าร้อนตัวพวกนายอ่ะหน้าไม่เหม็น
โอ้ย ฉันกลัวว่าจะมีใครหน้ามืดๆอ่ะ ไม่มีคู่ควงไปงานพอมาสิ
เฮ้ยไอ้ลูกแง่นายว่าใคร
แล้วแกว่าใครเป็นลูกแง่ไอ้แกสามปิด
ไอ้ริชาร์ดนายจะเอาไงกับเรากันแน่ฮะ
อะไรเฮ้ย
เกินไปมั้งริชาร์ด ว่าแต่นายอ่ะ ยังกับมีน้ำยาซะเหลือเกินนั่นแหละ
น้ำยาเหรอ ฉันมีอยู่แล้วเอามา เรียกว่าไอ้คนใจฟิต ฟิตเป็นคำพิเศษขี้ขลาดเกินเหตุเรียกไอ้ฟิต ขี้กลัวร้องไห้แกทั่วทั้งลูกแก่ทั่วสารทิศ จีบสาวใจไม่กล้า กล้าออกมาเรียกว่าฟิต
ก็ได้ถ้าใครไม่มีเข้ามาให้เรียกมันว่าไอ้คนใจฟิต ฟิตเล็กฟิตน้อยฟิตใหญ่เข้าไปก็เรียกไอ้ฟิต แต่ตัวองค์นี้เขาบอกไม่เคยมีหรอกไอ้คำว่าฟิต ถึงดำก็ดำหล่อๆยังไงองค์ก็ไม่มีทางฟิต เอางี้ดีไหมแถมโชว์เปลื้องผ้าต้อนรับฉายาไอ้ใจฟิต ขอโทษขอโทษ ไอ้คำว่าฟิตอ่ะไม่เคยมีอยู่ในดิกชันนารี ฉบับ Original Search ของโอมอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ฉบับของทัดภูมิก็ไม่มีเพราะว่าทัดภูมิมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณล็อกล่ะครับคำว่าฟิตไม่มี
คือ คือ
อย่างมันน่ะฟิตอยู่แล้วล่ะฉันว่า
โอ้อย่างฉันน่ะไม่มีทางอยู่แล้ว
เออเป็นไงล่ะเออ
ไอ้พวกแก ก็เตรียมเจอกันในงานพอก็แล้วกัน คนที่ฉันจะชวนไปอ่ะ ว่าที่พอมควีนนะเว้ย
อะไรนะครับพอมควีน
เพราะแกไม่รู้จักพอมควีน แก
วอ
รู้จักไหมนี่ รู้จักไหมนี่ โอ๊ยคนนอก นอกจริงเลยดิ
ลุมมันไหม
โอ๊ยไปดีกว่า
ขอให้ตกบันไดเลื่อน
เซ็งจริงๆ
อืมโอม แล้วที่พอมควีนเมื่อกี้มันหมายถึงอะไร
ไอพอมควีนมันคืออะไร
อืม
พอมคุยกันเหรอ เฮ้ยไม่มีเรื่องอะไรในโลกนี้ที่ผมไม่รู้ ควีนคอมควีนอ๋อมันเป็นศัพท์แสลงมาจากเกย์ควีน
เกย์ควีน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
พอมควีนคือเกย์ควีน
อืม
มีหน้านะครับผม
คุณ เคยเป็นเหรอ
เปล่าเป็นคิง
โอ้ยคิดมากเลยไปเรียนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ระวังเหยียบของ เดี๋ยวรอผมนะครับผมลืมหนังสือ
รีบตามมาล่ะ
ลงบันไดเลื่อนดีๆนะครับ
โถ่เอ้ยไอ้วิชาเนี่ยมันต้องถูกนะสิ
ไอ้หนูไอ้หนู
ครับ
ค่าข้าวอะลูก
อะไรนะครับ
ค่ากับข้าวอะลูก
เปล่านะครับผมไม่ได้ฆ่าใคร ไปเลยนะครับป้า
โอ๊ยเบื่อผู้ชายจังเลยอ่ะ
อ๋อในวิชาขี้เก๊กลูกผอนั่นเหรอ ฉันก็ไม่ชอบหน้ามันเหมือนกันนั่นแหละ เออ ว่าแต่ในคนนั้นน่ะมาชวนเธอไปงานพร้อมยัง
ใครหรอ
เอ๊ะก็คนที่เธอแอบชอบอยู่ไง แม่ทำเป็นเขินอีก
ไม่มีก็ไม่มี
ว่าแต่เธอมีใครมาชวนไปงานพร้อมหรือยังล่ะ
โ
โอ้ยเนี่ยพูดถึงแล้วก็เซ็งไม่มีใครมาชวนฉันไปงานพรอมเลยอย่างเซ็งเลยแล้วเนี่ยนะสงสัยจะได้ไปคนเดียวชัวร์
ไปกับฉันไง
เดี๋ยวก็มีคนมาชวนเธอแล้วก็เหลือฉันอยู่คนเดียว
ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนู
เอาป้าสวัสดีค่ะ
นี่จ้ะมานั่งร้านป้ากินอะไรลูก
ไม่เอาป้าไม่หิว
แต่ลูกเอ้ย
จ้า
ป้าไม่ได้ฆ่าใครนะลูก
เซ็งเลยเนี่ย
ใครพูดต่อ
ว่าแต่เห็นซินดี้กับอลิสบ้างป่ะ
ยังเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะ
หรอไปไหนกันก็ไม่รู้นั่นสิแล้วจะมาเรียนไหมเนี่ย
สายแล้ว
เอาแล้วไหนไม่แปลกไง
นี่ชุดนี้เลยสวยเหมาะกับเธอ
ไหน
นี่
เจ๋มากเจ๋มากเจ๋มาก หล่อนช่างสรรหานะ
แน่นอน
ตาย มีสองตัวเนี่ยนั่งรอผัวเหรอยะ
เป็นไรอะซิน
หนีบโจ๊ะ
เนี่ยมาพอดีเลยมาดูลิซ่าหน่อยสิ เป็นไรอะลิซ่า
เรื่องมากเรื่องมากป้าป้าป้า
จ๋าลูก
ทำตัวเรื่องมาก หิวหิวหีจนท้องแก้วหมดแล้ว มีอะไรไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย
ไม่เป็นไรเลยลูก
ดูอ่ะซินดี้เป็นโรคกระเพาะอ่ะกระเพาะควายอ่ะป้า ไม่รู้จะหาอะไรกินดี
โอ้ยร้านป้ามีขายเยอะแยะลูกโค้กสไปแฟนต้า หมูหันตีน้อย ไก่เนื้อย่างเกาหลี แล้วก็ ขอนแก่นไทยแลนด์ลูก
โอเคโอเค ยังไม่อยากท้องหนักอ่ะจะได้ไปพริ้วอยู่ เอาเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสองเย็นๆแล้วกันค่ะ
โอ้ย
ไหนไหนไหนหล่อน ไม่ฉันดูหน่อยทำตัวมีปัญหา เดี๋ยวก็ รู้แล้วนี่กำลังกลุ้มใจอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะหาให้ก็ได้หนุ่มหล่อๆนะ เว้ยมีแต่สองทุเรศทุเรศ ไม่มีเลยหล่อน ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะยอมลดตัวถ่อมตน ยอมแต่งตัวเป็นผู้ชาย แมนแมนทึกทึก ไม่หล่อนได้ไหมยะ
น่าเกลียดอะซินไม่เอาด้วยหรอกถ้าฉันต้องไปกับเธอฉันละมั้งต้องแต่งเป็นผู้ชายอ่ะ
ตายเป็นคูโบต้า ฉันเนี่ยเห็นอย่างนี้นะฉันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ
ประโยชน์อะไรของเธอ
อย่างน้อยประชากรโลกก็ไม่เพิ่มขึ้น
ว่าแต่ในกลุ่มเราเนี่ยใครมีคู่ไปงานพรอมแล้วบ้าง ซิน
อุ้ยหิวแก้วเหลือเกิน ยัง
นี่พวกเธอ รู้ไหมว่าอลิสกับพัดภูมิเนี่ยนะจะใส่ชุดอะไรไปงานพรอมกัน
แหวะไม่เห็นจะอยากรู้เลยเป็นสาวแสนสวย
เลย รวยเสน่ห์
นั่นสิทำเป็นงอนอีกกลับมานั่งเลย
ตายไม่ทันลูกหล่อ มาหาซินดี้ใช่ไหมเอาดอกกุหลาบมาให้ซินดี้
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับแก
มึงจับไว้มึงจับไว้
ดอกกุหลาบดอกเนี้ย แค่แอนนี่คนเดียวครับ
แอนนี่ก็พูดอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ดอกกุหลาบดอกเนี้ยผมเอามาให้คุณครับ
เนื่องในโอกาสอะไรอะริชาร์ด
อ้าวก็เนื่องในโอกาสที่ว่า
เออเออขอตัวก่อนแล้วกันนะพอดีนึกขึ้นได้มีธุระไปก่อนนะซินด้วยกัน
ซีน
ฉันจะไปแล้วฉันเหม็นขี้
พอดีนะแอนนี้
เออนึกขึ้นได้ว่า ใช่เลยนัดกับพัดภูมิไว้ไปก่อนนะ เออริชาร์ดพอดีฉันนึกขึ้นได้ว่านัดอาจารย์ไว้อะฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยว เฮ้ยมา
มึงจำได้ไหม มึงทำอะไรกับกูไว้ เฮ้ยจะล้างแค้น
ต่อ